อันคือเปิดปั๊บปั๊บแท้ สั่งเป็นอยู่บ่
สั่งบ่เป็นจักอย่างทำท่าเปิดซื่อๆดอก ทำท่าเปิดซื่อๆแต่สั่งบ่เป็น อุ้ยอย่าเว้าดังเดี๋ยวเพิ่นสิได้ยิน
อิหยัง
ขนมปังจั่งใดใส่ซอสมะเขือเทศ
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่ตัวนี้
อื
อันนี้ซอสอิหยังเนี่ย ซอสบักนัด บ่แม่นน่ะ ซอสหยังก็บ่รู้
ธิดา เครื่องบินมารับแล้ว
เครื่องบินมารับเราแล้ว
กลับไปจอดเดินนอนนาเลย
เครื่องบินมารับเราแล้ว
อืม
พอดีว่าซื้อเครื่องบินมา คันละ100 ล้าน
อืม
ก็ลืมขี่บัด
ได้แต่หลอก
ก็ลืมขี่ ก็เลยให้คนมาขับให้แทน
อืม
ไปจอดที่นอนนา ว่าจั่งซี้ อีก อู้อยากลองนวดเบิ่งบ่เมื่อยแต่ก็อยากนวดเบิ่ง กดตรงใดล่ะวะ
ไม่ใช่ เอ๊ะมานั่งรถคุณลุงค่ะ
นวดได้นำติ
นวดได้ค่ะปรับเบาะเว้นเบาะได้ค่ะ
นวดตรงไหนคะ ปรับเบาะ
เบาะเย็นก็ได้เบาะร้อนก็ได้ ถ้าหน้าหนาวก็ปรับเป็นเบาะร้อนเวลาหนาว
อ๋อ
แล้วนวดตรงไหนเอ่อ
มันมีปุ่มนวดอยู่อะ
มีปุ่มอยู่ด้านข้าง
ใส่น้อบาด อันนี้บ่ ทำความเข้าใจก่อน นี่หรือเปล่า
ก็น่าจะอันนี้นะ
ดูตามรูปอะเนี่ยเบาะไม่นาน
<coughs> เอาเลยนะคะ
เรากดตัวเองก็ต้องนั่งอยู่บนเบาะสิ
เอา คือบ่เห็นหยังล่ะ <coughs> นวดไหม
เหมือนไปเลย
บ่แม่นปุ่มนี้ละมั้ง อันนี้
เป็นยังเกาะว่างหันนี่
เป็นคนจอยมันยาก
ยังล่ะ
มันหนาวเร็ว
โอ
เขาห้างกันหนาวหนาว
้ ตรงห่างกันแล้ว
แม่นเขาบ่ปรับแอร์ลงให้ค่ะ
โอ้ยเขาก็บ่ปรับแล้วผู้อื่นเขาห่อนเนาะ
บัดพอคือร้อนแท้
เออบัดลูกได้ปะนี่
หนาวจนขนลุก